นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เรียนนะคะ ค่ะ เจอกันคาบแรกเนาะ กินข้าวมายังเอ่ย ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ยังเลยเมื่อคืนทำการบ้านอาจารย์ ไม่มีเงินอ่ะ
โอ้ยังไม่มีใครกินมาเลยเนาะ ก็อดเอานะคะนักเรียนวันนี้ครูก็สอนไม่นานหรอกก็อึดใจเดียวเท่านั้นแหละเนาะ
ครับก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับครูชื่อครูพี่ต้านะครับ
ค่ะครูชื่อครูพี่ส้มโอค่ะ
ค่ะครูชื่อครูพี่นัทนะคะ
ค่ะครูชื่อครูพี่ใบเตยค่ะ
ค่ะและครูชื่อครูพี่ชมพู่นะคะ
เราก็ทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะครับคุณครูจะพานักเรียนเข้าสู่บทเรียนนะครับก่อนอื่นคุณครูจะแจกใบความรู้และใบงานให้นักเรียนก่อนนะครับเชิญคุณครูพี่ส้มโอแจกใบงานให้นักเรียนครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ได้เลยเขียนชื่อเลยนะคะ ได้ครบกันไหมคะ
ได้ครบกันแล้วเนาะ ต่อไปคุณครูก็จะพาเล่นเกมคลายเครียดก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับ เกมมีชื่อว่าเกม
เกมผักผลไม้ทายคำนั่นเองค่ะ
และกติกานะคะก็จะมีว่า มีอยู่ว่าให้นักเรียนนะคะทายว่าสิ่งที่อยู่บนหัวครูนี้น่ะมีสีอะไรแล้วก็มีศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอะไรกันบ้าง เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มจากคุณครูคนแรกนะครับ
เริ่มเลย
บนหัวครู ชื่อว่าอะไรนะครับ
ไม่รู้นะคะ
ม่วง มะม่วงค่ะ
มันคือสับปะรดนะครับสับปะรดภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรเอ่ย
Pineapple Pineapple
อ่านว่า pineapple นะครับ pineapple นะครับครับ pineapple แปลว่าสับปะรดนะครับสับปะรดจะมีอยู่สีส้มแล้วก็สีเขียวเป็นยอดมันนะครับ
ค่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่าอยู่บนหัวครูนี้เป็นอะไรเอ่ย ไม่รู้ค่ะ
แตงกวาค่ะ
ส้มนั่นเองค่ะแล้วภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ orange นะคะค่ะแล้วก็ส้มก็มีสีส้มนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วของครูเหรอคะ Banana ถูกต้องถูกต้องถูกต้องของครูชื่อบานาน่านะคะก็เป็นกล้วยนั่นเองเนาะแล้วก็มีสีเหลืองนะ
แล้วอยู่บนหัวครูล่ะคะคืออะไรคะ
แครอท
แครอทนั่นเองค่ะและแครอทภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่าอะไรเอ่ย
Papaya
ไม่ถูกนะคะแครอทภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าแครอทนั่นเองค่ะ
แล้วอยู่บนหัวครูเหรอคะ อะไรคะ มะเขือ
ชื่อภาษาไทยว่าอะไรอ่ะ
ผักทอง
ชื่อฟักทองนะคะแล้วภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
โคโคนัทค่ะ
Pumpkin นะคะที่แปลว่าฟักทองด้วยฟักทองจะมีอยู่สีเหลืองส้มนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมครับ
นิดหน่อย
ก็คลายเครียดก่อนเรียน
คลายเครียด
ครับ
relax relax ไม่ต้องซีเรียสค่ะ
ต่อไปนะครับคุณครูก็จะพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับ ครับต่อไปก็คือเนื้อหาเรื่องสีนะครับขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
นักเรียนรู้กันไหมคะว่าแม่สีมีทั้งหมดกี่สีคะ
14ไหมครับคุณครู
เยอะเกินไปนะคะ คุณพี่ชมพู่คะแม่สีมีทั้งหมดกี่สีคะครูจะมาทายแล้วค่ะนักเรียนว่ามีกี่สีคะ
12สีครับ
อ๋อเยอะเกินไปนะคะเอาใหม่ครั้งหนึ่ง สีอะไรคะ
36สีค่ะ
อะไรที่เยอะอะไรไม่ใช่นะคะโดยแม่สีจะมีอยู่3สีนะคะมีสีอะไรบ้างคะ
สีม่วงครับ
ไม่ใช่นะคะ ครูคิดว่า3สีนั้นนักเรียนต้องคิดว่าเป็นสีไฟจราจรหรือเปล่านะที่จะมีอยู่3สีที่ได้แก่สีแดงเหลืองเขียวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะโดยแม่สีนั้นจะมีอยู่3สีที่ได้แก่สีแดงเหลืองและสีน้ำเงินนะคะส่วนสีเขียวไม่ใช่เพราะว่าสีเขียวจะถูกผสมจากสีน้ำเงินและสีเหลืองสีเขียวจึงกลายเป็นสีขั้นที่2ไปแล้วค่ะแล้วสีขั้นที่2นั้นเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่เตยค่ะ
สีขั้นที่สอง
ส่วนสีขั้นที่2นะคะก็จะเกิดจากแม่สีทั้ง3สีนั่นเองค่ะก็จะเกิดสีใหม่ทั้งหมด3สีนะคะได้แก่ สี แดงผสมกับสีเหลืองก็จะได้สีส้มค่ะส่วนสีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะได้สีม่วงค่ะแล้วก็ สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองก็จะได้สีเขียวนั่นเองค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะที่นักเรียนเห็นนะสีที่อยู่ในกรอบมันมีหลายๆสีนะคะมันเกิดจากสีที่มันผสมกันหลายๆขั้นนะคะและสีต่อจากนี้ก็เป็นสีขั้นที่3นะคะซึ่งสีขั้นที่3นั้นเกิดจากสีขั้นแรกหรือสีขั้นที่1ผสมกับสีขั้นที่2ก็จะได้เป็นสีขั้นที่3ซึ่งก็จะต้องผสมด้วยอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะก็จะเกิด หลายๆสีขึ้นมา6สีในขั้นที่3นะคะอันได้แก่ สีแดงนะคะผสมกับสีส้มจะได้สีแดงส้มนะคะสีแดงผสมกับสีม่วงก็จะได้สีแดงม่วงนะคะสีเหลืองผสมกับสีเขียวก็จะได้สีเขียวเหลืองนะคะแล้วก็สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวจะได้สีน้ำเงินเขียวนะคะสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงจะได้สีน้ำเงินสีเหลืองผสมกับสีส้มก็จะได้สีเหลืองส้มนะคะ
ค่ะ ต่อมาก็พบกับสีตรงข้ามนะคะ หรือสีที่ตัดกันนะคะ หรือสีคู่ปฏิปักษ์นั่นเองค่ะ แล้วก็มีค่าความเข้มของสีที่ตัดกันอย่างรุนแรงนะคะ แล้วก็ไม่ควรนำสีดังต่อไปนี้มาใช้ร่วมกันได้แก่สี ม่วงเหลือง แดงเขียวแล้วก็น้ำเงินส้มนั่นเองค่ะ
ครับต่อไปสีกลางครับนักเรียนรู้ไหมครับว่าสีกลางมีกี่สี
สองสีค่ะ
สองสีมีสีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ค่ะมั่ว
สีกลางมีอยู่สองสีนะครับมีสีน้ำตาลกับสีเทานะครับครับสีน้ำตาลเกิดจากสีคู่ตรงข้ามในวงจรสีผสมกันด้วยอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับคุณสมบัติของสีน้ำตาลครับจะมีความค่าความเข้มของสีที่คงที่นะครับนำไปผสมกับสีอื่นที่ ด้วยอัตราส่วนที่เท่ากันก็จะได้เป็นสีที่เข้มขึ้นนะครับส่วนถ้าเอาสีน้ำตาลผสมมาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนั่นเองครับครับส่วนสีเทานะครับเกิดจากสีทุกสีในวงจรสีผสมกันนะครับโดยอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับครับสีคุณสมบัติของสีเทานะครับจะมีจะเป็นสีที่มืดมนนะครับนิยมมาทำเป็นเงานะครับ ถ้านำสีเทามาผสมด้วยอัตราส่วนที่มากนะครับก็จะกลายเป็นสีเทานะครับ
ค่ะ
นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ ผ้ากันเปื้อนนั่นเองค่ะ สวยไหมคะนักเรียน สวยค่ะ
สวยเนาะ
อ่า
ค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า ผ้ากันเปื้อนนี้เป็นภาพอะไรเอ่ย
สีอะไรบ้างนะ
เป็นอะไรนะ
เห็นกันชัดไหมคะครูพิล่าเดินโชว์หน่อยค่ะ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ภาพนี้นะคะก็คือผ้ากันเปื้อนภาพฟาร์มปลาทูนะคะ
เป็นอ๋อขอบคุณค่ะ
เหมือนโรงเรียนเราไหมเหมือนโรงเรียนเราเลยอ่ะ
ค่ะเลยค่ะ
หรือว่า Colorful นั่นเองค่ะ นะคะเอาละครูอยากให้นักเรียนนะคะหยิบใบความรู้ที่ครูแจกไปตอน ต้นภาคนะคะ ครูจะถามนะคะ ว่า ในผ้ากันเปื้อนเนี้ยมีสีอะไรบ้างแล้วก็สีอะไรผสมกับสีอะไรค่ะ หยิบขึ้นมากันแล้วใช่ไหมคะครูก็จะเริ่มถามแล้วนะคะ สีฟักทองนะคะ เกิดจากสีอะไรผสมกับสีอะไรคะ
สีอะไรคะ
ทราบกันไหมคะ
สีอะไรนะสีอะไรนะแดงแดงส้มส้ม
สีเขียวค่ะ สีแดง
สีแดงค่ะสีเขียวอ่ะ
เหลืองค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะนักเรียน อ๋อ สีของฟักทองนะคะคือสีส้มนะคะเกิดจากสีเหลืองผสมกับสีแดงนั่นเองค่ะ ส่วนสีเขียวล่ะคะนักเรียนเกิดจากสีอะไรผสมสีอะไรคะ
นะคะช่วยกันตอบเร็ว
สีอะไรคะ เหลืองกับน้ำเงินเหลืองกับน้ำเงินค่ะ
สีอะไรนะ
มีคนตอบแล้วถูกต้องนะคะสีเขียวนะคะก็คือเกิดจากสีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองนั่น ค่ะ แล้วผ้ากันเปื้อนของเรานะคะ
มีอะไรอีกนะ
มีรูปอะไรบ้างคะนักเรียน
มีอะไรอีกนะ มีอะไรบ้าง
ดูกันชัดไหมคะ
หนูเห็นหนูไม่เห็น
ค่ะ หนูเห็นนักเรียนสองคนค่ะ
หนูไม่เห็นหรอกคุณครู
ครูพีต้านะคะเดินให้นักเรียนดูใกล้ๆค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ
ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรนะ
ค่ะครัว
ได้ไหน น่ารักค่ะ
มีอะไรนะ
นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง นักเรียนว่าผ้ากันเปื้อนของคุณครูสวยไหมคะ
สวยค่ะ
แล้วนักเรียนอยากมีไหมคะ
อยากได้
อยากมีกันใช่ไหมล่ะคะ งั้นไว้คาบหน้านะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำผ้ากันเปื้อนค่ะ เย้ ส่วนคาบนี้นะคะครูก็สอนเรื่องสีไปแล้วนะคะว่าการผสมสีนะคะมี ผสมสีกันได้ยังไงบ้าง แล้วก็สีอะไรผสมสีอะไรบ้างนะคะ ค่ะคาบหน้านะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำผ้ากันเปื้อนสวยๆแบบคุณครูค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำความรู้ที่ครูสอนในวันนี้นะคะนำไปทำผ้ากันเปื้อนในคาบหน้านั่นเองค่ะ
เก็บไปทบทวน
ค่ะ แล้วก็ส่วนใบความรู้และครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็ให้นักเรียนได้ไปฝึกทำเป็นการบ้านนั่นเองค่ะ และครูจะมาตรวจในคาบหน้านั่นเองค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็บอกว่าพวกครูจะให้ความรู้แก่นักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกครูแล้ว
คุณครูก็ขอตัวลา ไปก่อนนะคะเพราะว่าหมดคาบแล้วเนาะ
เอาหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ตั้งใจเรียนนะ